หอยลองกินมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาในเมนู นี่ค่ะ หอยลายอบเนยนะคะ หอยลายอบเนยตัวใหญ่ๆ แน่นๆอวบๆเลยจ้า แล้วก็มาในน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้านะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้าข้นคักเลยค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ หอยลายนะจ๊ะ หอยลายตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ หอยลายใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะใหญ่แต่เปลือกนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ ไม่ใช่ว่าใหญ่แต่เปลือกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนื้อก็ใหญ่เนื้อแน่นมากเลยนะคะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กล้องมันโฟกัสไหมคะ เนื้อใหญ่เนื้อแน่นเนื้อหวานแน่นอนจ้า ดูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูเลยนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูนะคะ ว่ามันจะสดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ จิ้มน้ำจิ้มนี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้านะคะ น้ำจิ้มนี่เราก็ทำเองนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปลาร้าค่ะ เพื่อนๆคะ อยากจะบอกว่าแซ่บมากค่ะ หอยหวาน หอยสด หอยเนื้อแน่น น้ำจิ้มถึงพริกมากค่ะเพื่อน น้ำจิ้มนัว ได้รสชาติของปลาร้าแล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้ยแซ่บมากค่ะ แซ่บจนหยุดกินไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆดูค่ะ แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ ลองกินกับผักชี แก้มกับผักชีนี่เข้ากันมากเลยนะคะ ใครว่าตัวใหญ่มันเหนียวไม่เหนียวนะคะเพื่อนๆ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเนื้อหวานค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆ พอดีว่าตอนวันนี้ไปเดินตลาดมาค่ะเพื่อนๆ ไปเดินตลาดมาแล้วเห็นเขาขายค่ะ ขายหอยลายถุงละ70 บาท ถ้าซื้อเป็นกิโลก็กิโล150ค่ะเพื่อนๆ หอยลายตัวใหญ่เนื้อหวาน ก็ตอนแรก ที่ซื้อหอยลายมาเห็นมันตัวใหญ่ๆ ตอนแรกก็ว่าจะมาทำเป็น หอยลายผัดพริกเผานะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ อยากลองกินหอยลายอบเนยอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลยลองเอามาทำดูนะคะ พอดีว่า ทำเป็นหอยลายอบเนยนี่ work มากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อแน่นเนื้อหวาน สดมากค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ไปซื้อมันยัง ไม่ตายเลยนะคะ มันยังแบบ อ้าปากอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ สดกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วค่ะ กินกับผักชีเข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ ใครอยากลองทำก็ลองไปทำดูนะคะ บอกเลยว่าซีฟู้ดใส่ปลาร้านี่แซ่บมากค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบ ทานปลาร้าอยู่แล้วค่ะ เป็นคนชอบทานปลาร้าพอเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาใส่ กับปลาร้านี่แบบ ใช่เลยค่ะเพื่อนๆ มันเผ็ด มันแซ่บ มันนัว ยิ่งใช้เป็นพริกขี้หนูยิ่งถึงเครื่องค่ะเพื่อนๆ อยากให้ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะเพื่อนๆ แซ่บ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ชิ้นมันใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ สด มันสดแล้วมันหวานแล้วมันแบบ เนื้อมันเด้งมันกรอบมันไม่เหนียวเลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเราก็แบบ ตักพริกขึ้นมาอย่างเงี้ย เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ ยิ่งกินกับต้นหอมกับผักชีนี่เข้ากันสุดๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะ หอยลายอบเนย เป็นอะไรที่เข้ากันมากค่ะเพื่อน อร่อยสุดๆ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ลดเผ็ดได้นะคะ พอดีว่า เป็นคนชอบ กินเผ็ดแล้วก็ชอบกินปลาร้าค่ะเพื่อนๆ เราขอกินน้ำก่อนนะคะ มัน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ โอ้ย มันแซ่บจนหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ ปกติหอยลายแบบนี้ ตัวใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ปกติเวลาเราไปซื้อหอยลายจะเห็นแต่หอยลายตัวเล็กๆใช่ไหมคะ หอยลายตัวเล็กๆกินแล้วมันแบบ ไม่สะใจอะค่ะ ตอนเราไปซื้อเราก็บอกแม่ค้าเลือกแต่ตัวใหญ่ๆให้ แม่ค้าก็ใจดีมากเลยค่ะ แม่ค้าก็เลือกแต่ตัวใหญ่ๆให้ เราอยากได้ตัวใหญ่เขาก็เลือกตัวใหญ่ๆให้เราเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้ของสดค่ะ ขายทั้งหอยลาย หอย แมลงภู่หอยนางรม หอยแครง แล้วขายปลาหมึก ขายกุ้งอะค่ะ พิกัดอยู่ที่โคราชนะคะเพื่อนๆ ใครเป็นคนโคราชก็ไปซื้อกินได้นะคะ ลองไปหาดูค่ะที่ ตลาดอยู่สบายหัวทะเลค่ะเพื่อนๆ บอกเลยค่ะ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆ สดทุกอย่างค่ะ เคยซื้อแล้วนะคะ กุ้งก็สด กุ้งแบบเขาถูกมากเลยนะคะ เขา จะมีกุ้งเป็นกิโล กิโลละ200 250 แบบถาดก็มีนะคะ แบบถาดละ100ค่ะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กุ้งกับปลาหมึก แล้วก็เขามีแบบกุ้งเผาให้เลยค่ะ กุ้งเผาแบบเผาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นกล่องนะคะ กล่องละ100ก็ โอเคอยู่นะคะ100นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้แหนมเห็ดนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบแหนมเห็ดมากค่ะ เอาแหนมเห็ดมากินกับหอยลายนะคะ เป็นคนชอบกินหอยลายมากค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเอามาทำ แบบอบเนยเนี่ยยิ่งอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดมากค่ะ เผ็ดนะคะ แต่ก็หยุดกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ บอกเลย เวลาเรากินอะไรแล้วแบบ ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บเรายิ่งจะอยากกิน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  ถ้าแบบเราหยุดกินมันก็ยิ่งเผ็ดนะคะ ก็เลยต้องกินไปเรื่อยๆค่ะ หยุดกินไม่ได้ มันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆใครเคยเอาหอยลายไปทำเมนูอะไรบ้างคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ เมนูที่เพื่อนๆเอาไปทำกินในแบบหอยลาย เพื่อนๆเอาไปทำอะไรบ้างคะ ส่วนตัวนี่ก็ ชอบเอาหอยลายไป ผัดน้ำพริกเผา หอยลายไปผัดฉ่า แล้วก็ เอาหอยลายไปทำเป็นสปาเกตตี้ผัดใบโหระพาใส่หอยลายอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า หอยลายอบเนยนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เคยเห็นใน YouTube ช่องดังๆ หลายๆช่องเขาเอา หอยลายไปอบเนย แต่เราก็ยังไม่เคยทำนะคะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่เราลองดูอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่า หอยลายเอาไปอบเนยมันจะเลี่ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่พอเอามาทำกินแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องถึงนะคะ ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ถึงเครื่องไม่เผ็ดไม่แซ่บ มันก็อาจจะเลี่ยนได้ค่ะ เพราะว่า เนยมันก็เลี่ยนอยู่แล้วอะค่ะ แต่ทีนี้คือ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรามันถึง มันทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวแล้วหวานติ่งๆอะค่ะ พอเอามาจิ้มกันมันก็ ลดความเลี่ยนได้ค่ะ กลายเป็นความแซ่บอะค่ะเพื่อนๆ บอกเลยนะคะ เมนูนี้กินแล้วไม่ผิดหวังจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะ คือมันแซ่บจริงอะค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าเราก็เป็นแบบปลาร้าเรามันอร่อย อร่อยอยู่แล้วค่ะ อยากให้เพื่อนๆแบบ อยากให้โทรศัพท์แบบ กลิ่นมันลอยเข้าไปข้างในได้อะเพื่อนๆแบบสี่มิติ อยากจะให้เพื่อนๆได้กลิ่นของ ความนัวของปลาร้าความหอมของปลาร้าค่ะ เป็นคนที่ชอบปลาร้าแบบ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะเพื่อนๆเป็นคนชอบกิน วันๆชอบกินยำกินส้มตำกินเมนูที่มีปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้อยมากที่จะกินข้าว ส่วนมากจะกินเป็นยำเป็นส้มตำเป็นของแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวค่ะเพื่อนๆน้อยมากค่ะใน นับได้เลยค่ะใน7วัน ใน7วันกินข้าว กี่มื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะกินเป็นยำเป็นส้มตำถ้าไม่กินยำไม่กินส้มตำก็ กินเป็นก๋วยเตี๋ยวกินเป็นเมนูเส้นนะคะ อาทิตย์หนึ่งกินข้าวอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งได้ค่ะ นี่ไม่ได้โกหกนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ ไม่ค่อยกินข้าวค่ะกินข้าวน้อยมากค่ะเพื่อนๆ โอ๊ยแซ่บ เผ็ดแต่มันก็หยุดกินไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บแล้วยิ่งกิน บอกเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะกินเผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ เราก็ยิ่งอยากจะกินเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะมันหยุดกินไม่ได้ค่ะ มันแซ่บจริงอะ อยากให้เพื่อนๆได้ลอง ชิม ดูอะค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ บอกเลย ดูตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เนื้อแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อแน่นสุดๆ ใหญ่มากค่ะ น้ำจิ้มแซ่บ หอยตัวใหญ่ ยิ่งกินกับผักชียิ่งอร่อยนะคะเพื่อนๆ ปกติเห็นช่องดังๆเขาจะเอาไปกินกับแบบยอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หาซื้อยอดกฐินไม่ได้ค่ะ ก็เลยกินเป็นต้นหอมกับผักชีค่ะ เขาบอกว่าช่องดังๆเขากินกับกฐินบอกว่ามันเข้ากันมาก จะได้ฟีลแบบเหมือนเรากินหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็อยากลองนะคะ แต่ว่าหาซื้อกฐินไม่ได้ค่ะ แซ่บ แหนมเห็ดอีกสักชิ้นค่ะ โอ้ยเพื่อนๆ เผ็ดค่ะ แซ่บ โอ้ย เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดสุดๆ แซ่บ เผ็ด ยั่ว นัว อธิบายรสชาติไม่ได้แล้วค่ะ คือมันแซ่บจริงนะคะเพื่อนๆ อีกสักคำนะคะ จะไปแล้วค่ะ มันเผ็ด เดี๋ยวจะไปกินต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ คำสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ เผ็ดไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะ หอยลายยั่วๆจ้า ยั่วๆนี่มันของแม่ไอนะคะ คำว่ายั่วๆเนี่ยเป็นของแม่ไอซี่กินยั่วค่ะ แซ่บค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปกินต่อกันนะคะ เผ็ดค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ ช่องเล็กๆ ช่องน้องใหม่ของเราฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
My body been changing names. My body been changing names.